ผมแล้วมันเป็นเรื่อง กฎธรรมชาติของคนเรา เมื่อมีความตื่นตัวทางการเมือง เขาต้องเกาะกลุ่มกันรวมกัน ทีนี้กรณีของเราเนี่ย มันเกิดมาจาก การเมืองมันสองมาตรฐาน ชนชั้นปกครองคือฝ่ายเจ้าเนี่ยมาอาศัยเรื่องศาลเนี่ยมาตัดสิน อย่างเช่นพรรคเพื่อ พรรคไทยรักไทยเนี่ย มันก็ ยุบพรรคเขาแล้วก็ยังให้ งด คล้ายๆว่าการเมือง5 ปี พวกนี้คล้ายๆว่าถูกตัดออกจากบัญชี อย่างนี้เป็นต้น จะทำให้โดยเฉพาะยิ่งคนที่แสดงเด่นก็คือเรื่องทักษิณ ทักษิณทำให้ ประชาชน ไม่ใช่ เป็น มาจากกรรมกรหรือชาวนาจนนะ แต่คนที่ตื่นตัวออกมานั้นน่ะส่วนมากเป็น พวกในทุนน้อย ในชนบท หรือในเมืองก็ตาม พวกนี้ได้รับผลประโยชน์จากนโยบายการดำเนินนโยบายของทักษิณ ทักษิณฉลาดใช้ ความจริงบางอย่างอย่างเช่นนโยบายเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยความจริงเป็นการค้นคว้าของนักศึกษาฝ่ายทางด้านการแพทย์ เดี๋ยวนี้เสียชีวิตไปแล้ว แกก็ค้นคว้าปัญหาทำไงจึงแก้ไขปัญหาเรื่องทำให้คนยากจนสามารถเข้าถึง โรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลได้ เขาพยายามค้นคว้าปัญหาเรื่องการใช้จ่ายเงินยังไงเป็น นับว่าได้ผลดีมากแต่ทักษิณใช้ข้อคิดวิธีการของเขาเนี่ยมาเสนอเป็นนโยบายข้อหนึ่ง และนำมาปฏิบัติทำให้ประชาชนคนยากจนได้รับประโยชน์ที่เป็นจริง ข้อนี้ทำให้คน ชอบใจมากๆคนยังพูดถึงบ่อย เรื่องที่เกี่ยวกับ30 บาทรักษาและนอกจากนั้นก็ยังนโยบาย ที่ ติดหนี้สินเนี่ยก็ งด การเก็บหนี้สินชั่วคราว คือให้มีเวลาสามารถ มันหาเงินมาชดใช้ต่อไปไม่ใช่บังคับให้ ไล่เก็บให้บี้ทั้งตลอดวันตลอดคืน และนอกจากนั้นก็เงินทุนหมู่บ้านอะไรต่างๆหลายอย่างนโยบายหลายอย่างที่ สอดคล้องกับความต้องการ ของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้แหละที่เป็นประโยชน์ ให้แก่ประชาชน พวกส่วนต่างๆแล้วนี่เขาถือว่านะเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ คือเป็นประชาธิปไตยเป็นประโยชน์ที่เป็นตัวเงินจริงๆให้แก่ชาวบ้านคนที่ ถึงที่เรียกว่ายากจนหน่อยก็จะได้รับประโยชน์ก็ง่ายมากขึ้นเพราะงั้นคน เขาจึง สนับสนุนทักษิณเมื่อทักษิณถูก รัฐประหารโค่นลงไปต้องหลบไปอยู่ต่างประเทศเขาก็ยังคิดถึง อยากให้ทักษิณกลับมาก็นี่มาจากข้อนี้ ทีนี้ผมมาสังเกตเห็นว่าอะไร การต่อสู้ด้วยอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์ระยะที่ผ่านมา ได้ส่งผลสะเทือนต่อประชาชน ในเขตชนบทอย่างมาก ถึงแม้เรายังไม่ได้ชนะ แต่ว่าปรากฏว่า เขา พวกลูกหลานอยู่ในเขตท้องที่หลายๆจังหวัดแถบนั้นใกล้ๆมุกดาหาร อย่างเงี้ย เขาพูดตรงๆเลยนะ พวกนี้เขาลูกหลานเป็นข้าราชการเป็นตำรวจทหารกันเยอะแยะ เขาบอกว่า พ่อแม่ของเขาเคยเป็นคอมมิวนิสต์เคยสู้มา พูดกันง่ายๆคือเขามาจาก พวกเหล่านี้ก็มาจากคอมมิวนิสต์นั่นเองอุดมการณ์ของคอมมิวนิสต์ได้ส่งผลสะเทือนในสู่เขาในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นในเมื่อ เจอเหตุการณ์ที่ใหม่ๆแบบนี้เมื่อเขาสนใจแล้วติดตามก็กลายเป็นคนเสื้อแดงไป เพราะฉะนั้นน่ะ เกี่ยวกับคนเสื้อแดง เมื่อเขาตื่นตัวจำนวนมาก ก็ทำให้ชนชั้นปกครอง ก็หวาดกลัว เขากลัวที่สุดคือกลัวคอมมิวนิสต์เข้าไป ยึดครอง เพราะฉะนั้นก็จงหาทุกวิธีทางจะมาแยกสลายทำลายพวกเสื้อแดง เป็นแบ่งสุทธิขั้น เป็นขั้นๆไป อันนี้คือผมสังเกตติดตามดูมันพยายาม หาทางทำลายแยกเป็นกลุ่มย่อยแล้วก็ค่อยทำลายทีละส่วน นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกัน ก็เช่นเดียวกับเขาก็มาทำลายพรรคคอมมิวนิสต์ก็มาใช้แบบนี้ เขามีบทเรียนมามาก เพราะฉะนั้นในแง่นี้ ท่าที ที่เราควรปฏิบัติต่อเสื้อแดง ผมเห็นว่า ความตื่นตัวก้าวหน้าของพวกเขานั้นน่ะเป็นเรื่องดี ยังต้องส่งเสริม ให้เขามีการ มาค้นคว้าต่อยอด นะ วิธีที่จำกัดของเขาเวลานี้ฝ่ายนำของเขาว่า พูด โดยตรงก็คืออาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์ แกก็ยืนหยัดว่าจะ ใช้รูปแบบสันติ เอาสันติอย่างเดียวจะเอา ไม่เอารุนแรง บอกว่าถูกไหม ถูกหรือไม่ถูกนะข้อนี้ เราพิจารณาในแง่ขอบเขต ของประเด็นปัญหาถ้าอยู่ในขอบเขต ปฏิรูป หรือค่อยเป็นค่อยไปมันก็ยังเป็นแบบสันติได้อยู่ ชนชั้นปกครองยังยอมให้ แต่ถ้ามันพ้นจากขอบเขตของ การต่อสู้ทางปริมาณก้าวไปสู่คุณภาพใหม่ ของสิ่งต่างๆแล้วข้อนี้ จะเป็นไปได้ยากเพราะทางทฤษฎีก็ถือว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่คุณภาพใหม่มันมีแต่ความดุเดือดรุนแรงรวดเร็วยกตัวอย่าง นะ ผู้หญิงมีครรภ์ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นมีครรภ์ใหม่ๆจนถึง พัฒนา ท้องค่อยๆใหญ่ค่อยโตขึ้นมันก็ยังอยู่ในขั้น สันติได้ใช่ไหมคือไม่มีความรุนแรงหรอก แต่ถ้าหากว่าก้าวถึงขั้น เดือนที่9แล้ว โอ้โหมัน ลูกมันจะออกมาแล้วจะคลอดแล้ว ในตอนนี้คุณจะยับยั้ง ไม่ให้มันเปลี่ยนผ่าน ให้มันเปลี่ยนผ่านสันติ ยาก ก็จะสังเกตเห็นนะผู้หญิงเนี่ยธรรมชาติของคนแท้ๆไม่มีใคร จะเรียกร้องให้รุนแรงหรือไม่รุนแรงแต่ว่ามันก็เลือดตกยางออก นะกว่าจะได้ ลูกคลอดออกมา เพราะฉะนั้นในแง่นี้ทางทฤษฎีก็บอกว่าการเปลี่ยนแผนไปสู่คุณภาพใหม่มันมีแต่ความรวดเร็วทันดุเดือดหรือ รุนแรงแหละ
พรรคนำพามวลประชาไทย ต่อสู้ชิงชัย ปลดปล่อยไทย
ข้อนี้มัน ต้องจำแนกซะหน่อยฮะ คือข้อเรียกแรกของคนเนี่ยเป็น นักปฏิวัติ ที่เราเรียกว่าเป็นนักปฏิวัติคือคนที่ยืนหยัดอยู่ในผลประโยชน์ ของคนส่วนใหญ่ หันมาเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขสังคมให้สอดคล้องกับความต้องการของคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่ให้ สอดคล้องความต้องการคนส่วนน้อย เพราะฉะนั้นในแง่นี้ คำนี้มัน เรียกร้องให้เราต้อง ดูความเป็นจริงด้วย แต่ตัวเขาเอง ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผลงาน ยังไม่สามารถมีอะไรแสดงออกมาว่าได้มีผลงานอะไรมากมาย แต่ว่าเขาก็ยังยืนหยัดในอุดมการณ์ตัวเองต่อสู้เพื่อให้สังคมพัฒนาก้าวหน้าไปข้างหน้านั่น อย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นคนที่ ก้าวหน้า เป็นคนที่ใช้ได้นะครับ หมายคือเขามองเห็นความเป็นจริงและต่อสู้เพื่อ สังคมที่เป็นจริงที่มันก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลัง ขอแต่ไปอย่างนี้ก็แล้วไม่ใช่ต้องไป เอากอบโกยเอาอะไรเป็นทุนก้อนใหญ่ มันจิตใจ